รถปี 18 วิ่ง 35,000 ผ่อนเพียง 5,000 ออกรถ 1,000 ออกรถ 1,000 บาท สวัสดีครับ พบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์รถกอริลลาคาร์นวนครนั่นเอง วันนี้อาร์มก็พามาพบกับเจ้าตัว Suzuki Ciaz 1.2 GLS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Suzuki Swift นะครับผม แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ผ่อนน้อยแต่ปีใหม่มาก เริ่มต้นกันด้วยที่ปี 2018 นะครับ เครื่อง ไมล์ในการวิ่งนะครับ อยู่แค่ 30,000 ไมล์เท่านั้นเองนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวอาร์มพาไปชม ไปกันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับผม ตามสไตล์ของตัว Suzuki Swift เลย ตัวนี้นะครับมีทั้งไฟไฮโดรเจน และก็ไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับผม และตัวกระจังหน้ารับลมนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสำหรับเครื่อง 1.2 ที่สามารถเดินทางไกลและเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะจ๊ะ เพราะเป็นตัวเริ่มต้น มาต่อกันที่ด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นล้อเดิมของตัว Suzuki Ciaz คันนี้นะครับผม มาต่อกันที่ภายหลังนะครับ ภายหลังนะครับจะบอกว่าตัวนี้เราติดสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดดเด่นด้วยตัวเจ้าโลโก้ของเขานะครับ Suzuki นะครับผม ตัวไฟจะเป็นไฟ LED นะครับผม และตัวนี้แถมตัวไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับ พอเวลาตอนกลางคืนนะ รถข้างหลังก็จะเห็นเราแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตอนหลังกันบ้างดีกว่าช่องเก็บสัมภาระเดี๋ยวอาร์มไปเปิดให้ เรามาดูกันที่ช่องเก็บสัมภาระดีกว่าครับ สัมภาระอยากจะบอกว่าคันนี้เก็บสัมภาระได้มากมายมหาศาลเลยนะครับผม ค่อนข้างกว้างและ ยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย อ่ะ ตัวนี้เราแถมเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวปะยางมาให้นะครับ เป็นปะยางเริ่มต้นนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูภายในกันบ้างว่า ภายในคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เชิญ และภายในเจ้าคันนี้นะครับ บอกเลยว่า ใหม่สมชื่อของเขา ใหม่สมปีเขาจริง ๆ ครับ เป็นปี 2018 ภายในนะครับ ยังไม่มีรอยขีดข่วนเลย สภาพดูใหม่กริบเลยนะครับผม อ่ะมาเริ่มต้นกันด้วยที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมที่เขาให้มานะครับ และตัว หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอจริงๆอ่ะหน้าจอเป็นหน้าจอเริ่มต้น เป็นตัวกดปกติ แต่ตัวนี้เขาติดตัวหน้าจอ ทัชสกรีนมาให้นะครับ ส่วนคอนโซลแอร์นะครับ ยังเป็นแบบหมุนมืออยู่นะครับผมแอร์เย็นปกตินะครับ ไม่มีงองแง ครับผม อยากให้ดูตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม เจ้าตัวนี้ครับผม ตัวหน้าจอนี่เป็นไง วิ่งอยู่แค่ 35,000 โลเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งน้อยมากสำหรับปี 18 นะครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ยังจะเป็นเกียร์ธรรมดาให้อยู่นะครับสำหรับสายซิ่ง คนที่ชอบสับเกียร์นะครับ เหมาะเลยครับคันนี้ เรามาสรุปราคาคันนี้ดีกว่าครับว่าคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ ถ้าออกป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูกันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Suzuki Ciaz 1.2 GA ปี 2018 ตัวนี้ อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับผ่อนสบายๆ อยู่ที่แค่ 5,000 เท่านั้นเองนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ ถ้าออกป้ายแดงคันนี้มี 4-5 แสนแน่นอน มี 5-6 แสนแน่นอนนะครับ ผ่อน ถ้าออกป้ายแดงคันนี้มี 5-6 แสนแน่นอน แต่เราไม่ขายเราขายครึ่งหนึ่งอยู่ที่ 319,000 บาท ผ่อนยาวไปเลย 84 งวดนะครับผม ใครที่ชอบรถคันนี้หรือว่าสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่ออาร์มมาได้ที่เบอร์ 065 นะครับ 885 9899 นั่นเองนะครับ หรือว่าทักมาใน inbox ได้นะครับ ว่าอยากติดต่อเซลล์น้องอาร์มนะครับ เพื่อจะดูตัว Suzuki Swift 1.2 GLX เพื่อจะดู 5432 เพื่อจะดู Suzuki Ciaz นะครับ 1.2 GLX ปี 2018 คันนี้นั่นเองนะครับผม และสุดท้ายนี้อาร์มฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และ อย่าลืมกดติดตามเพจของเรานะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ หรือมีการรีวิวอะไรใหม่ๆ ที่เพจเรานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ